มาคนเดียว
กลับแล้วนะ
เจอกันเจอกันไปดีไปดี
เจอกัน
ลูกชิ้นอ่ะ ที่อื่นมันหมูผสมแป้งใช่ไหมล่ะ
ที่นี่หมูล้วน ไม่ได้ออกกล้องกี่เดือนแล้ว
ตลอดนะผมมาเล่น Camfrog เล่นอะไรเล่นตลอดแล้วออกตลอด
ที่นี่มีอะไรนะขี่
อูด
ข้าวไผ่มณีปะ
อูดอูดหาเนี่ยอูด
คนช่วงนี้เยอะไหม
เยอะในร้านก็5-6 คนแล้วอะ
เน้นพนักงาน ตอนนี้นะครับอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อง ร้านคุณแป๊บนะครับ ถามว่าคุณแป๊บเป็นยังไงบ้างวันนี้แวะมาหาคุณแป๊บนะ อยู่ไม่เอ่ย ดูกัน
โอ้ไม่ฮาหรอก่
นี
อันเนี้ยไม่ฮาแต่ถ้าอย่างเงี้ยฮากว่า
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลย
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยมาถึงหัวข่าวมาเลย
สมัครครับ
อ๋อ มาคนเดียว
กลับแล้วนะ
เจอกันเจอกันไปดีไปดี
เจอกัน คนช่วงนี้เยอะไหมพอทำเดลิเวอรี่
เยอะในร้านก็5-6 คนแล้วอะลูกน้องด้วยแม่ด้วยอะไรเงี้ย
เน้นพนักงาน
อ๋อในพนักงานแต่ถ้าคนกินจริงๆก็เรื่อยๆได้เอาไปดิไปดิแล้วยืนตากแดดทำไม
นั่งข้างในได้ไหมร้อน แม่สวัสดีครับ ดื้อครับ ไม่ใช่อ่ะ
จุ๋มชื่อจุ๋ม
จุ๋ม
นั่งก่อนนั่งก่อน
ขออนุญาตนะครับแม่
เอาเส้นอะไรเอาเส้นอะไร
อ่ะ เดี๋ยวสั่งผมกินเส้นหมี่อยู่แล้ว
เส้นหมี่เฮ้ยกูเท่ป่าวะ ขอกูดูกล้องหน้าหน่อยมันกดกล้องหน้าไงวะ
มันกดไม่ได้
กดไม่ได้
เอากล้องมึงสิ
แต่รู้ผมแหวกเปล่าเนี่ยไม่ได้สระผมมาเนี่ย แม่งออกกล้องมันก็ต้องนิดนึง
ไม่ได้ออกกล้องกี่เดือนแล้ว
ออกตลอดนะผมมาเล่น Camfrog เล่นอะไรเล่นตลอดแล้วออกตลอด
ของบุฟเฟ่เดี๋ยวบุฟเฟ่
มาของบุฟเฟ่อุ้ยไอ้ก็กลับมาอยู่หลายวันแล้วอะไอ้คลิป
สองเดือนไหมไม่ได้ถ่าย
ประมาณเมษาป่ะแต่เมษาก็ยังมีเราก็ยังมีกลับไปถ่ายบ้างไง
เมษายังมีช่วงต้นเดือนเนอะ
มี นี่มึงจะไปหัวหินใช่ไหม
นี่กำลังจะกลับไปกรุงเทพ
อ้าวนึกมาจากหัวหิน
อยู่หัวหินสักพักใหญ่แล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่แล้วก็ไม่บอกไม่ทักไม่เลยเงียบกริบอีห่าอีห่า
เอ้าทักไปก็คงไม่มาหน้าครัวใช่ไหม
อ๋อ
เดินทางไปเดินทางมา
โอ้ยจริงๆกันตั้งกล้องให้เห็นมึงกับกูดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ได้นั่งคุยกันได้เห็นกูคนเดียวมันเหงา
แต่ก็คุยมึงไม่คุยกับคนดูนี่ไง
อ๋อ
ร้านเงียบมากเลย
เงียบ
เงียบเลย
ไม่มาตอนคนเยอะ
เฮ้ยทุกทีถ้ามาช่วงเวลาช่วงเนี้ยจำได้ว่าเต็มร้าน
อันนี้ก็มีคนนั่งแต่ว่าอันนี้แม่เขาไม่ให้คนเขานั่งที่ร้านแล้วไง
มาตรการด้วย
ใช่ให้ซื้อใส่ถุงได้อย่างเดียวกินเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวกูใส่ให้มา
ได้
กินก่อนเดี๋ยวแม่เอากินไหม
ไม่เอาพอแล้ว
ลูกชิ้นอ่ะ ที่อื่นมันหมูผสมแป้งใช่ไหมล่ะ
ที่นี่หมูล้วน แต่ผมไม่ชอบหมูล้วนนะผมชอบแป้งล้วนมากกว่า
ทำไมอ่ะ นี่แหละอันนี้แหละ
มีไหม
เฮ้ยน้ำอะไร
มีน้ำอะไรบ้าง
มีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำอัดลม
เอาน้ำประปามาแก้ว
อะไรนะ
น้ำประปามาแก้ว
โอ้โหกินหรูกินหรูด้วย อันนี้ ที่บ้านกรอกกันเอง
สดๆจากก๊อก
สดๆจากก๊อกเย็นเจี๊ยบ
อ่ะ
กินเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวกูถ่ายให้
สำหรับคนที่คิดถึงพี่แป๊บนะครับนี่ มาหาถึงที่แล้วเอาฝากอะไรถึง
ถึงแฟนๆบุฟเฟ่ต์นะ
นายก
พูดไม่ได้พูดแล้วมันอัดมันเจ็บปวดใจฮ่าฮ่า
เอ้า แฟนๆเหรอ
แฟน
เป็นไงจะได้เห็นคลิปไปถ่ายรวมกันหรืออะไรเมื่อ
มีกูว่าเดี๋ยวมีแหละแต่ว่า เดี๋ยวก็คงขึ้นไปถ่ายแต่ตอนนี้คือยังกลัวๆเดี๋ยวรอซาๆเดี๋ยวก็กลับไปถ่ายกัน
อืม
แต่ว่าเห็นช่วงนี้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ตอนนี้ทางบุฟเฟ่ก็กำลังหาครีเอทีฟหน้าใหม่นะครับหัวใจวัยรุ่นนะฮะมาสนุกกันกับทีมงานบุฟเฟ่นะครับมาคิดคอนเทนต์สนุกสนุกทำคอนเทนต์สนุกสนุกร่วมกันนะครับใครชอบลองมาสมัครดูก่อนได้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ต่อให้เป็นพี่เบนซ์นะครับหรือว่าถ้าเป็นน้องสาวๆสวยๆเพิ่งจบใหม่เป็นเบอร์พี่โดยตรงเลยก็ได้เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้
อืม เป็นไรอะดี
เป็นไลน์ก็ดีใครชอบหน้าครีเอทีฟมาสนุกกันมาทำคอนเทนต์สนุกสนุกกันเพราะว่า ก็คือนี่คืออย่าว่างั้นแหละคือเมื่อก่อนพี่จื้อเขาไม่ครีเอทีฟไง คือแกคิดจนงอกหมดแล้วอ่ะเขาสงสารพี่เขาหน่อย
ไฮเตอร์
ไฮเตอร์ไอหาเอาถูกด้วยนะ แล้วก็หนังหัวถลอกไปอีก ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงน่าจะมีคอนเทนต์ทำร่วมกันอ่ะเอ้ยกูคิดออกอันนึง
อืม
ไอ้เหี้ยแต่มันต้องเล่นเหมือนเกมอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือน feel board game แต่มันออนไลน์อ่ะ
อืม
มึงนึกออกไหม
บอทเคอ๋อ
มึงเคยเห็นพวกกูเล่น Game of Thrones ป่ะที่เป็น map ใหญ่ๆที่เป็นบอร์ดเกมขอยโดนอ่ะ
เคย
มันมีเป็นแบบ เล่นออนไลน์ก็คือ
แต่มันเล่นนานมากนะ
เล่นนานมากแต่อันนี้ยกตัวอย่างแต่มันจะมีเกมที่สั้นๆเช่น
เออ
ไม่รู้ว่าไชน่าทาวน์แม่งมีหรือเปล่า
อืม
อาจจะมีถ้ามีไชน่าทาวน์มีคาทานเนี่ยแต่คาทานเหมือนเห็นอยู่มันก็อาจจะแบบเราก็อาจจะเล่นได้อันนี้คุยกับมึงนะ <laughs> อันนี้คุยกับมึงแบบว่าแบบเผื่อแบบว่า มันมีคอม PC ธรรมดาก็ได้คอมโน้ตบุ๊กก็ได้แบบว่า
ได้
คือเกมมันไม่หนักมากอ่ะมันก็เปิดได้ไอ้หมักมีกูมี
อืม
ไอ้เติ้ล
เติ้ลมี
เล่นออฟฟิศก็ได้
บอลมี
ใครกับไอ้บอลมีชินมีบอกว่าชินมันมีคอมทำงานอยู่อ่ะแต่ก็น่าจะได้ไอ้แปน
ชิ นไม่มี ไอแฟนก็คอมทำงาน
โน้ตบุ๊กก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้โน้ตบุ๊กแบบอาจจะไม่ใช่ Mac นะแต่เป็นโน้ตบุ๊กแบบโน้ตบุ๊ก Windows อ่ะ โหลดของ Steam มันเป็นเว็บ Steam แล้วก็โหลดเกมมาเล่นอาจจะนะต้องลองถ่ายหมักดูรอเทคนิค
อ่า รอให้มันหมดช่วงนี้ไปก่อน นะ
ได้อีเหี้ยนี่เล่นออนไลน์อีฮา มันเล่นออนไลน์มันไม่ต้องเจอกันเลย
เออว่ะ
เล่นออนไลน์ ส่วนเรื่องดันทุลังเรากำลังวางแผนจะไปฉีดไฟเซอร์กันที่อเมริกานะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตามจุด
ผมคุยกับคุณเติ้ลแล้วเรื่องไปฉีดไฟเซอร์เดี๋ยวจะเหมือนตอนที่ไม่นั่งเครื่องบินไปอ่ะ
ใช่ ใช่เหรอนี่มึงคุยกันแล้ว
เดินผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่าน
ผ่านที่ไหนฉีดที่นั่นเงี้ย
คือไม่ขึ้นเครื่องบินอ่ะ
ไม่ขึ้นเครื่องบิน
อ่ะฝากปิดคลิปหน่อยขอบคุณ
ปิดจะเก็บเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่จะพาไปชะอำซะหน่อยไม่ไปเหรอ
ไปชะอำเหรอขับรถไปชะอำ
ไปป่ะ
ได้
พูดเล่นพูดเล่น เฮียไปจริงมึงมีธุระปะล่ะ
เล่นก็เล่นบานาน่าโบ๊ทหน่อย
มึงกลับแล้วฮะ
เล่นบานาน่าโบ๊ทเออ
ให้เขาซะหน่อย เนื้อฝรั่งมาเล่นไง หัวทองเลยหัวขาว
มีเหรอเฮ้ยขี่ที่นี่มีอะไรนะขี่
อูด
ท้าวไพมณีปะ
อูด
อูฐ
เนี่ยอูด
ม้าเปล่าม้ามีโหนก
มันมี ม้าที่ชะอำนี่แต่ว่าไม่ค่อยเห็นแล้วว่าไม่ค่อยได้ไปแล้วไม่มีแล้วมั้ง
หายไปไหนหมดอะ
ไม่รู้ว่ะ
ตำรวจลงปะช่วงนี้เลยไม่ค่อยมี
คนดูนี่
ปิดคลิปดีกว่า
ปิดเลยเหรอ
ปิดไปเลย
กินเตี๋ยวก่อนดิกินอร่อยอร่อยก่อน
อันนี้เครื่องปรุงมึงแปลกๆอ่ะ
มึงต้องฉีดกันด้วยคือผม หญิงใส่กินฮาเลยถ้ามันไม่เห็นไงต้องไม่เห็นแต่มึงใส่ไง ไอ้ไงเครื่องปรุง โอ้แล้วอยู่ก็อยู่ที่เฮอนะ
ก็ไปกลับ
นอนที่เฮอ
เออไม่กูเช่าบ้านอยู่นู่นด้วย
อ๋อมีลูกค้าปะ
มีลูกค้าเต็มถึงสิ้นเดือน
หืม
นี้เต็มนะ
หมายถึงว่าคนเดียวจองยาวแบบว่า
ไม่
วนๆแบบเจ้า
ก็วนๆหนึ่งคืนบ้างสองคืนบ้าง
เออยังมีคนมาก็ดี
ก็มีแต่มันดีอย่างมันเป็นพูลวิลล่าเขามาแค่ครอบครัวเขาไง
ไปครอบครัวใครครอบครัว
เขาถ้าไปโรงแรมก็เจอใครบ้าง
แล้วมึงต้องไปแบบไปคลีน
มีฉีด
ทุกอย่างสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำมีคลอรีนใช่ปะ
สระว่ายน้ำต้องเพิ่มคลอรีนปกติเดี๋ยวจะคลอรีนจะใส่น้อย
ต้องเป็นบางคลอรีน โอ้กล้องมึงนี่สุดใช้ได้นะ
เท่ไหม
เหมือนแบบ เวลามีงานที่อะไรฉุกเฉินกล้องมึงถ่ายแบบแล้วใช้ได้หมดเลย
ตอนมาถ่ายร้านมึงก็ใช้กล้อง
มินิจัด
โอ้แต่วันนี้ร้อนนะมันไม่ร้อนมาหลายวันแล้วนะใช่ไหม อยู่ที่นี่ร้อน
ก็ร้อนอยู่นะ
ที่นู่นฝนตกโคตรบ่อย
ที่ออฟฟิศเลยนะ วีน ก็ตกก็มีตกบ้างตกนานๆตกที
กูไปอยู่ตรงเขาอ่ะ
หมายถึงบ้านที่เช่าอะนะ อ๋อเลยนี่ที่มึงเอามาจากหัวหินเหรอต้นไม้นะ
กูลงเพาะก็อยู่นู่น
อ๋อเรือนเพาะชำมีรูปไหมมาดูดี
ไม่เปิดให้ดู อยากขยับขยายไปเลี้ยงไปเรื่อยยังไม่ได้ขายเลย
ไม่มี ขออนุญาตปิดคลิปนะครับ
ไม่น่ามา
เอาเป็นเฟดไหมเฟดไหม
ฝากถึง
เป็นเฟด
คนดูก่อนแฟนคลับเลย
เฟด นี่เฟดเข้าเฟดออก
ไม่ได้อะไรเลยอะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยครับก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเหมือนมาเจอเพื่อนนะครับนาดื้อก็แวะมาหามาเยี่ยมเยียนนะครับก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้หายไปไหนนะครับก็เดี๋ยวรอช่วงไหนว่า สถานการณ์มันดีๆจ๊าบๆเหมาะๆโควิดน้อยๆฉีดวัคซีนกันหมดแล้วเดี๋ยวก็คงได้กลับมาถ่ายรายการถ่ายคอนเทนต์สนุกๆกันนะครับเพราะว่าอีก 5-6 คนก็รอเหมือนกันนะครับอั้นเหมือนกันนะครับอั้นเหมือนกัน
อันถ่าย
รอมาถ่าย อั้นขี้อั้นเยี่ยวอั้นเลย เพราะเดี๋ยวก็มีคอนเทนต์สนุกให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณ ผู้ติดตามบุฟเฟ่ทุกคนนะครับหรือถ้าเป็นหน้าใหม่ที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์นะครับติดตามไว้ดูขำๆก็ได้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปอื่นๆอยู่บุฟเฟ่นะครับแล้วก็ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็อย่าลืมมาแวะซื้อได้ไว้เจอกันนะครับ แป๊บซี่รายงานธนาคารคงมั่นถ่ายภาพและทีมข่าวบุฟเฟ่ครับ สวัสดีครับ ไม่เอาอีกทีดีกว่าไอ้เหี้ยไม่คมเลยแม่งยืดอีก take อีก take อีก take ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เท่านี้มาพูดคุยพบเจอกันพบปะกันนิดหน่อยนะฮะยังไม่ได้ห่างหายก็รอช่วง เวลาดีๆสถานการณ์ดีๆนะครับเดี๋ยวบุฟเฟ่เราก็จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาตัวให้รอดปลอดภัยจากโควิดนะครับใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอย่าเพิ่งท้อนะครับพยายามเช็คอินลงทะเบียนให้ได้นะครับรู้ว่าคนมันเยอะรู้ว่าระบบมันไม่ค่อยเสถียรนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นหนึ่งกับป๊อปแคทมาแล้วเรื่องลงทะเบียนเราไม่น่ายากสู้ครับทุกคนบุฟเฟ่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนครับรักษาตัวสวัสดีครับ